สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่ 22 นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพา พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมาปู่เราให้73เนาะออกมาเป็น74นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้ค่ะสำหรับโค้ง ข้ามโขงนะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรข้ามโขงมื้อนี้นะคะจะได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามอีกจักค่ะอันจักบาทนี่ปู่มันถ้าเทียบปู่ฝันเขาไหนก็เลยโทรมาสันนี่ค่ะปู่คะ
ออกมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ค่ะ
ออกมื้อนี้
ปู่ฝันบ่คะเมื่อคืนนี่
2 ทุ่มนี่เนาะ ฝันจังได๋จำบ่ได้ปานใดวะ ที่เป็น
ค่ะ
เลขอยู่แล้วแต่ว่าโดยมากก็ถ้า แต่มันยับแต้มนะปู่ว่าแต่บางเที่ยก็จังนั่นอยากยับแต้มนำแน่จังซี่แหม
โอ้ มื้อวันจันทร์มื้อนึงหันก็จำแต้มเนาะค่ะปู่ปู่ให้73มันมา74เนาะค่ะปู่
แม่น ปู่ก็ว่าถ้าเที่ยนั้นนี่ยับแต้มไว้ในสนุก
ค่ะ
ก็จังฝันเห็นรถนี่ล่ะก็เลยนี่มันเลขสิรถหรือสิขึ้นซะนี่นี่ก็ดี
ค่ะ
มันสิเป็นยับแต้มบ่ซะนี่ <coughs> อาจจะมันยับแต้มคือบางหนึ่งอันก็ ย่านเดี๋ยวพี่เพิ่นพลาดแต่ว่ามื้อสุดท้ายปู่ก็ฝันเห็นตกกล้องก็มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ก็ว่าอยู่เนาะ
ค่ะ
เอ๊ะเขากล้องคือหยังมันก็เป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวว่าอยู่
ค่ะ
เพิ่นอยากให้เอาสี่ใส่เราน่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยากให้เอาอัน7อัน374นะ ยับแต้มจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็ให้แต่73เนาะ73 37เพิ่นอยากให้ยับแต้มได้เขากล้องมันคือเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ว่าอยู่
ค่ะ ค่ะ
น่ะบางเที่ยมันก็บ่อยู่ตรงปานใดมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับบุญนำอยู่เด้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
บางเที่ยก็บ่ตรงเฮาก็ยับแต้มจักหน่อยเพราะว่า ขึ้นลงกันไว้
ค่ะ
เนาะเลข เจ้าก็บ่เล่นหลายดอกตัวละ5 บาท 10 บาทมันก็ยับได้อยู่แม่นบ่ล่ะก็บ่แม่นตัวเดียวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คันมันบางเที่ยมันก็ตรงเป๊ะอยู่บางเที่ยมันก็นี่ล่ะปู่ก็ว่าเอ๊ะมันคือเป็น ยับแต้มมาเที่ยนั้นก็ยับขึ้นยับลงแน่จังซี่นะ
ค่ะ
คือจังมันหันเหรอเขาก็เน้นๆเอาแต่73 73ตัววงกลมเลยมันก็ออก74น่ะแต้มเดียวจังซี่หรอก
ค่ะ
เพิ่นอยากให้เอาเขาก๊อปไปไว้เนี่ย <coughs> อันนี้มันเป็น83กับปู่ก็ว่า84 85นำจังซี่นะ
อืมค่ะปู่
เป็นยับแต้มไปจักนั่นหนึ่งนะสนุก
ค่ะ
83กับ84 85นี่ละ
ค่ะ
อาเทียมันยับเป็นยับลงสนอกปู่ว่า
ค่ะ
ก็มันก็เลขธูปเม็ดเดียวนึงเนาะตัววงกลมเม็ดเดียวก็นั่นให้อยู่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เฮาก็ยับเบิ่งนำสนุกปู่ว่า อาเทียมันยับแต้มตลอกปู่ก็เลยว่าให้ยับไปนำแน่จังซี่นะ
ค่ะ
นอกจากจะเอาตัวเดียวหลายเฮาก็ยับไปนำแน่เทียมันขึ้นมันลงจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เทียนบ่ตรงอันมันตรงคือจังหวด5335เนี่ยมันก็ใครอยู่ได้กลับซื่อๆแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คือจังหวด94มันก็ตรงๆอยู่91ก็ตรงๆอยู่แม่นบ่ล่ะแต่ว่าก็เอามาออกนำกันนี่ล่ะ91กับอัน61อยู่อันไทยเนาะ
ค่ะ
มันไกลมาตรงๆอยู่บัดนี้มันมานี่แล้วมาเปลี่ยนตัวนี้แล้วตัว73นี่แล้วเป็น74จังซี่แล้วปู่ก็เลยว่าย่าน FC พลาดจังซี่ก็ยับแต้มนำแน่จังซี่นะ
ค่ะปู่ก็เลยเป็น84 85เนาะค่ะปู่มื้อนี้ค่ะเพิ่มเติม
เป็น84 85ยับแต้มแต่ว่าสามตัวนั่นปู่ว่าเอาเก้าใส่นั่นเด้อ
เก้าใส่หม้องใดครับปู่คะ
เก้าใส่ข้างหน้ามันอาจจะเป็นสามตัวไหม
เก้าเก้าหยังครับปู่
เพราะว่าบางเทียปู่มันบางเทียมันก็บ่เป็นหกเด้อปู่ฝันเห็นรถจังซี่บางเทียมันก็ขึ้นมันก็ลงจังซี่นะเก้าเอาเส้นนั้นเอาเก้าใส่นำแน่ซั่นนี่
เก้าใส่ตัวใดครับปู่
เก้าใส่ข้างหน้ามันนะก็เป็นสามตัวมันก็สิเป็น983 984 985ไปจังซี่นะ
โอ้ครับปู่คะ
เอาบอกเอาเก้าใส่ข้างหน้านำจังซี่นะ
ค่ะ
ถ้าเขียนมาสามตัวตรงๆเนาะ
ค่ะปู่
จับใส่สามตัวนะ
983นี่มันก็ใกล้ๆกับอันเลขขันน้ำมนต์ของปู่ให้เด้ค่ะปู่973อัน
นั่นละปู่ก็ว่ามันพอมันเป็นต้องเอาเก้าขึ้นข้างหน้านะเพราะว่าขันน้ำมนต์มันเป็นบ่หกกับเก้านะปู่เบิ่ง
ค่ะ
นั่นล่ะบอก FC เพิ่นนำ
ค่ะ
อันมันมาเก้ามันก็สิเก้า 983 984ไปแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันมันมา6นะแต่มัน6กับ9ตัวเดียวกันเนาะก็83 684 685ไปจังซี่นะให้เพิ่นยับเอาก็ได้ดอกแต่ว่าคันเฮาเขียนหลายมันก็สิหลายอยู่ว่าน่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากันบอกยับไปนำแต่ว่าคันเอาใส่ทางหน้ามันเอาเก้าใส่
ค่ะ
คันบ่เก้าก็หกนี่ล่ะเพราะว่ามันเลข จุดงานนี่ล่ะผู้ว่า
ค่ะ
คือสิอยู่แล้วเพิ่นบ่ให้ฝันไปจังซี่ก็ว่าบ่สร้างจังซี่นะบางเที่ย
ค่ะ
ก็คันบ่ฝันไปก็ออกมาตรงๆเลยก็มีดิ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
คือเลขอยู่แล้วจังซี่แหม
ค่ะ
นี่ล่ะปู่ก็เลยบอกว่าให้ยับแต้มนำแน่แล้วเฮาก็กันไว้นำมันก็บ่หลายดอกซื้อตัว5 บาท 10 บาทไปกันผู้มีทุนก็100คูณ100มันสิได้หลายอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
จะได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีครับปู่คะ
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง FC แอดมินสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะปู่
เอาให้14เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเพราะมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
เอา2 ทุ่มก็ หากันเฮงๆปังๆเลยจับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ FC แอดมินเด้อ
ค่ะปู่
ผู้ใดเพิ่นกดติดตามกดนั่นก็ให้เพิ่น ได้เฮนำปู่หมดประเทศโลด
ค่ะปู่
ทางสุขๆมันๆเฮงๆปังๆเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะข้ามโค้งนะคะพี่น้องเด้อเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องแนวทางของปู่มณีนะคะมี8485 8485 983 984 985ด้วยค่ะพี่น้องคะ8485 983 984 985พ่อพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายมื้อนี้ข้ามโค้งนะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรพี่น้องอย่าลืมการนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าอยากสิพากับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องฝากกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะโค้งสุดท้ายข้ามโค้งค่ะทั้งหมดทั้งมวลมันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี